ไม่อยากใส่เสื้อกันหนาวครับ เพราะว่าอยากโชว์เสื้อวิ่งบุรีรัมย์แต่ว่าอุณหภูมิมันเย็นนะครับศูนย์องศา
อุ่นอยู่แล้ว ถ้ามันไม่อุ่นมันก็เป็นน้ำแข็งเลย
ถ้าน้ำอุ่นน่ะน่าเล่นนะ เพราะว่านี่เอากางเกงไอ้นั่น
กิลเลอร์ฮิสตาแกรมเบสเลียรีสอร์ท ศูนย์องศาเซลเซียส เวลาตอนนี้คือตีสี่นะครับ ผมเห็นว่าฟ้าสว่างแล้วก็เลยออกวิ่ง
หนาวมาก วอร์มในโรงแรมหน่อยหนึ่ง ก็สบายแล้ว วิ่งสบายแล้ว มาถึง จุดสูงสุดแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย พนักงานบอกว่าให้วิ่งบนทางที่เขาเล่นสกีกันแต่ ผมว่าผมมาทางนี้ดีกว่า ปรากฏว่าบังเอิญก็มาเจอเส้นทางนี้ ก็ โชคดีครับแล้วก็ วิ่งขึ้นมาบนเขารีสอร์ทเราอยู่ ข้างล่างนั้น กระต่ายกระต่ายกระต่ายตัวใหญ่มากขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินลงไป จริงๆก็ ไม่อยากใส่เสื้อกันหนาวครับเพราะว่าอยากโชว์เสื้อวิ่งบุรีรัมย์แต่ว่าอุณหภูมิมันเย็นนะครับศูนย์องศาเราก็เลยต้อง เราก็เลยต้อง เรียกว่าใส่เสื้อกันหนาวเพื่อ เซฟ อุณหภูมิในร่างกายเพราะบางครั้งไปวิ่งไปแล้วหยุดไปถ่ายรูปเนี่ย อุณหภูมิอาจจะลดต่ำลงร่างกายอาจจะปรับตัวไม่ได้ ก็ จำเป็นที่ต้องใส่ ใส่เสื้อ กันหนาวไว้นะครับ ต่อไปนี้ก็จะเห็นผมวิ่งใน ธีมที่ มีเสื้อกันหนาวอยู่
มีนกอินทรีออกหากินแต่เช้านะครับ ผมจะเห็นกระต่ายเยอะมากนะครับ กระต่ายตัวใหญ่มาก กระต่ายที่นี่สีจะขาวมากนะครับ เมื่อขึ้นมาถึงยอด เขานะครับ ก็ วิ่งลงไปข้างล่างของรีสอร์ทเพื่อดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ